สวัสดีครับ วันพุธที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม หกแปด นะครับ เรื่องของ Geographic Risk ก็คือฮามาส อิสราเอลกับปาเลสไตน์อยู่นั้น สงครามยังคุกรุ่นไปเรื่อยๆ ขณะเดียวรัสเซียกับยูเครนก็เช่นเดียวกัน การเจรจาจะตกลงยังไม่ได้ที่ทรัมป์ที่โมโหอยู่ และยุโรปนะครับ แน่นอนนาโต้โดยเฉพาะเยอรมันนายกรัฐมนตรีคนใหม่เมร์นั้นให้ยูเครนใช้ได้เลยในระยะ ห้าร้อย กิโลเมตร ไม่ต้องถามสิ่งที่มอบให้และจะส่งมอบให้ อะไรมันจะเกิดขึ้นจากนี้จะเกิด mistake หรือไม่ ทุกคนก็เป็นห่วงนะครับ เรามาดูเรื่องของ macro outlook แน่นอนเรื่องของ tariff สงครามการค้านั้น สิ่งที่ทรัมป์ประกาศใช้นั้น มีผลในวันที่ เก้า ประมาณเดือนตุลาของ อี ยู ทั้งหมด และทุกๆคนนะครับ ที่เขาขยายให้ เก้าสิบ วัน ขณะเดียวกันจีนก็คือเดือนสิงหาที่เพิ่งตกลงไปเมื่อต้นเดือนพฤษภาคมนี้เองจะสิ้นสุดในต้นเดือนสิงหาเช่นเดียวกัน อะไรจะเกิดขึ้นการเจรจาจะมีมากแค่ไหน ในสิ่งที่ทำยังไงเขาต้องเก็บล่ะครับ เพราะ tax bill ของเขาได้ผ่านในสภาล่างแล้วรอผ่านสภาสูงในเดือนมิถุนาข้างหน้านี้เอง และจะประกาศใช้ในวันที่ สี่ ตุลาวันชาติอเมริกานั้น ที่จะ Liberal Tax Bill Great Again อีกครั้งหนึ่ง ที่จะสร้างความยิ่งใหญ่ ก็ทำให้ธุรกิจต่างๆ ต้องกลับไปตั้งฐานผลิต ไม่นั้นจะเจอภาษี Reciprocal Tariff ขณะเดียวกันเขาลดภาษี tax และ Liberalize กฎเกณฑ์ต่างๆ เพื่อให้บริษัทต่างๆ กลับไปลงตั้งฐานผลิตในอเมริกา ซึ่งจะเป็นไปได้ค่อนข้างที่ยากนะครับ ฉะนั้นการลงทุนจะชะงักไป ทุกคนไม่มั่นใจ เพราะทรัมป์เหลืออีก สาม ปีข้างหน้า และรีพับลิกันคนใหม่มาจะยังใช้อยู่ หรือเดโมแครตมาก็จะเปลี่ยนแปลงอีก ฉะนั้นนี่คือความไม่มั่นใจของธุรกิจใหญ่จะหยุดชะงักการลงทุน ก็จะมีการตกงานขึ้น และเงินเฟ้อจะยัง maintain สูงต่อไปตลอดยุคสมัยของทรัมป์แน่นอน เพราะเฟดคนยากที่จะลดดอกเบี้ย เพราะเอาเรื่องของ reciprocal tariff เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย และฉะนั้นค่าเงินดอลลาร์เอ่ยสกุลบอนด์เอ่ยก็จะถูก dumping ออกมาแน่นอน เพราะทุกคนจะเปลี่ยน diversify มา emerging market emerging market บอนด์ต่างๆ ที่ยังถูกกว่าบอนด์ของ ยู เอส dollar นั้นที่สูงทะลุ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วไหลกลับมาเพราะเรื่องของ confidence ความเชื่อมั่นไหลกลับมาที่ประกาศมาในเดือนเมษายนอย่าลืมนะครับ นั่นคือการสิ่งที่ทุกคนชาวอเมริกันหลังจากประกาศ tariff และ reciprocal tariff ที่เจอภาษีอย่างรุนแรงของจีนนั้น หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ถึงได้สั่งซื้อจนหมดสต็อก และเพิ่งจะมาปลดล็อกในเดือนพฤษภานี้เองที่เหลือ สามสิบ จีนคำสั่งซื้อก็จะมากยิ่งขึ้น นี่คือตลอดไตรมาสสองนี่ความเชื่อมั่นมันมาจากตรงนี้เพราะตุนสินค้าก่อน ไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นจริง นี่คือภาพมอนิเตอร์ทั้งหมดนะครับ เรามาดูภาวะเศรษฐกิจโลกให้ดีนะครับ นี่คือภาพมอนิเตอร์ การ diversify overweighting ของตลาดหุ้นอเมริกานั้นแค่ชั่วคราวกลับมา แม้แต่สองสกุลทองคำที่ถูก take profit และไปกลับไปสกุลดอลลาร์นั้น ก็เป็นการชั่วคราว แต่จริงๆ ความต้องการของทองคำ central bank ต่างๆ ยังระบายดอลลาร์ออกเข้าสู่สกุลทองคำและเข้าของบิตคอยอยู่ นี่คือภาพมอนิเตอร์ เกิดขึ้นจริงๆ กลับมาดูของ asset allocation ที่ diversify มา emerging market ทุกคน push ในรอบ สิบสอง เดือนข้างหน้าหรือ หก เดือนข้างหน้าเป็น overweight จาก neutral หรือจาก underweight มาเป็น neutral แล้วก็ overweight เช่นเดียวกันใน emerging market ทั่วทั้งภูมิภาคนะครับ โดยเฉพาะจีน และฮ่องกงเกาหลีใต้ แล้วก็อินเดีย ภาพมอนิเตอร์ที่จะได้ เพราะอย่าลืมนะครับ Apple ที่ย้ายฐานผลิตไปอินเดียในรอบหนึ่งปีที่ผ่านมา ทั้งอินเดียทั้งจีนแต่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ผลิตและส่งขายจากจีนเข้าอเมริกา จะเจอ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ถ้าไม่ผลิตในอเมริกาที่ทรัมป์ประกาศไปแล้วเรียบร้อยแน่นอนครับ เพราะถ้าประกาศ ทุ่มไปผลิตในอเมริกานะครับของ Apple ทิมคุกเขาก็บอกแล้ว จากต้นทุนแล้วจะแพงจะขายเครื่องหนึ่งไม่ต่ำกว่า สามพันห้าร้อย ถึง สี่พัน เหรียญนั้น ถ้าเทียบกับที่จีนและอินเดียที่ผลิตและขายนั้น แค่ พันห้าร้อย แล้วภูมิศาสตร์แถบนี้ทั้งหมดที่เป็นผู้บริโภคอินของ Apple จริงๆ ทั้งจีนและอินเดียในอนาคต เขาจะย้ายเคลื่อนการลงทุนไปที่อเมริกาแค่มีส่วนหนึ่งแค่ สามร้อยแปดสิบ ล้านคน เทียบกับ สอง ประเทศ สองพันแปดร้อย ล้านคนนั้น ในการ supply ที่จะซื้อนั้น supply chain มันก็ต้องอยู่ในแถบนี้มากกว่าไม่ใช่เหรอครับ นี่คือภาพมอนิเตอร์ทั้งหมด ฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจหรอกครับทรัมป์เขาประกาศใช้เพื่ออยากได้รายได้มาชดเชยในสิ่งที่เขาจะลดภาษีบุคคลและ personal income tax ทั้ง corporate tax ให้กับบริษัทใหญ่ๆ ทั้งนั้นที่เป็น supporter เขาไม่ต่ำกว่า สามถึงห้า trillion ยู เอส ดอลลาร์ที่จะขาดดุล นี่คือเหตุผลที่ทำให้ Moody ถึง downgrade Triple A ลงมาหรือ Double A หนึ่ง นี่คือความเชื่อมั่นหายไปและความ พึงทนต่อในสกุลดอลลาร์เอยสกุลบอนด์ของอเมริกาก็หดหายไป เพราะนี่ภาระจะจำขึ้นในรอบ สิบ ปีข้างหน้าแน่นอนจาก หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เป็น หนึ่งร้อยสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขาดดุลงบประมาณ อย่าลืมนะครับ เก้า trillion ยู เอส ดอลลาร์ในอนาคตนั้น ใจเฉพาะดอกเบี้ย หนึ่ง trillion ยู เอส ดอลลาร์อันนั้นอะไรจะเกิดขึ้นล่ะครับสำหรับอเมริกา ไหลกลับมาตรงนี้แหละครับ ในจีนที่เป็นภูมิศาสตร์ต้อง diversify และ make in China ที่จะต่อกรกับอเมริกา แล้วก็กระตุ้นเศรษฐกิจภายใน consumption consumer ที่ผมกล่าวมาตลอดนะครับ จะ สองพันยี่สิบห้า ขึ้นไปถึง สองพัน ยี่สิบเจ็ด จาก สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ใน consumer จะเพิ่มขึ้นเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ พึ่งพาตนเอง จะได้ไม่ถูกบีบบังคับจากทั่วโลกจากอเมริกาและยุโรปกันเอง ฉะนั้นทรัมป์ได้ผลักมิตรให้เป็นศัตรูและไปร่วมกับจีนไปเรียบร้อยเลยเฉพาะ อี ยู ทั้งหมดและทั่วโลกที่ contract จีน diversify ไปทั่วนะครับ ทั้งในแอฟริกา เซาท์แอฟริกาทั้งหมด จีนก็ไปดูถูก ถูกทุ่มงบมหาศาลแล้วทรัมป์ไปดูถูกเขาชัดเจนแล้วครับ สร้างความเกลียดชัง นี่คือสงครามในอนาคตมันเกิดขึ้นแน่นอน เพราะทรัมป์ทุ่ม defense ตั้งหนึ่งล้านล้าน trillion ยู เอส ดอลลาร์นะครับ เห็นไหมครับ เขาไม่ได้สร้างอะไรสงบศึกหรอกครับ ขณะเดียวเพิ่มงบประมาณทางทหารไอ Golden Dome อย่างนี้ นี่คือภาพมอนิเตอร์เพราะกลัวทั้งจีนทั้งรัสเซีย ภาพมอนิเตอร์ทั้งหมด เพราะอย่างเลยนะครับ ทางไฟ กองกำลังทหารของอเมริกาถ้าสู้รบกับจีนจริงๆ แพ้จีนแน่นอนภายใน สิบถึงยี่สิบ วันเท่านั้นเอง เพราะจีนมีกองทัพและมีอาวุธสงครามเยอะมากมากกว่าอเมริกาแน่นอน นี่คือเหตุผลหลักแหละครับ ฉะนั้นเราฟังไว้นี่สิ่งที่ผมฟังมาจาก ซี เอ็น เอ็น Bloomberg ซี เอ็น บี ซี เอ บี ซี News ทั้งหมด แล้วรวบรวมและ ซี จี ที เอ็น ของประเทศจีน แม้แต่ ซี ซี ที วี ด้วย เราภาพมอนิเตอร์ทั้งหมดจะเห็นชัดเจน นี่คือภาพรวมทั้งหมดในการตัดสินใจการลงทุนให้ดีนะครับ ตลาดหุ้นไทยนั้นเมื่อวานติดลบเพราะการเมือง การเมืองทั้งนั้นแหละครับล้วนๆจากนี้เป็นต้นไปอะไรจะเกิดขึ้น และที่เห็นหน้าสื่อและผมติดตามก็เช่นเดียวกันมาแชร์กันนะครับมหนึ่งสี่สี่ ที่ถูกฟ้องอยู่ให้ปปชรับเรื่องตั้งแต่ยุครัฐบาลเศรษฐาต่อมาอุ๊งอิ๊งก็คือเรื่องการแจกเงิน หนึ่งหมื่น ใช้งบประมาณในทางที่ผิดมหนึ่งสี่สี่ ระบุไว้ชัดเจน และถ้าปปชต้องยังไงต้องรับอยู่แล้วครับ เป็นทางผ่าน และส่งไปให้ศาลรัฐธรรมนูญ ศาลรัฐธรรมนูญต้องตอบออกมาภายใน สิบห้า วันรับเป็นคดีหรือไม่ ตรงนี้แหละครับ ที่ทำให้โอกาสรัฐบาลอุ๊งอิ๊งจะยุบสภามีมากกว่าปัญหาจากนี้เป็นต้นไป นี่คือความเชื่อมั่น มันก็เลยหดหายเร่งขายกำเงินสดและ short sell ของกองทุนต่างประเทศ ด้วยมาตรานี้มากกว่าอย่างอื่นนะครับ ถ้าดูแล้วไฮไลท์หนักก็คือมหนึ่งสี่สี่นี่แหละครับ ฟังติดตามให้ดีนะครับ ผมแค่รวบรวมมาให้ฟัง แต่ก็เป็นจังหวะที่จะปรับพอร์ต ปรับมุมมอง เก็บหุ้นอยู่ดีนะครับ โดยเฉพาะกลุ่ม banking ยังไงก็ปล่อยสินเชื่อ เทรนดอกเบี้ยแถบอาเซียนนี่ลงขณะที่อเมริกาเฟดนั้นลงไม่ได้เพราะเงินเฟ้อนะครับทั้งการเงินเฟ้ออยู่ขณะเดียวกันกลุ่มของ Energy นั้นแน่นอนครับ Supply Chain ที่จะจำทำ control อยู่ให้ราคาอยู่แค่ ห้าสิบถึงหกสิบ เหรียญต่อบาร์เรลไม่ไปไกลกว่านี้ แต่อุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้าที่จะจำขึ้น ต้องการ demand มากยิ่งขึ้น ก็จะทำให้มีผลกระทบกับกลุ่ม sector oil น้ำมันอยู่ดีครับ ฉะนั้นน่าจะไปเก็บของกลุ่มพลังงาน โรงไฟฟ้าคือเก้า จี พี เอส ซี บี กีมนะครับ แล้วก็กลุ่มของ Healthcare แน่นอนครับ บี เอช กับ บี ดี เอ็ม เอส แล้วก็กลุ่มของ Supply Chain ทั้งหมดที่ธุรกิจ เอ ไอ jump Monitor เอ ไอ จะ jump มากใน สองถึงสาม ปีนี้ เราพร้อมที่จะเปลี่ยนธุรกิจกัน เอ ไอ ก็คือ Demand Chip Supply Chain อยู่ดีนะครับ ที่จะแข่งขันกันสูงระหว่างจีนกับอเมริกา จีนนั้นเหนือล้ำขึ้นไปเรื่อยๆ อย่างที่อีลอน มัสก์วิตก แล้วก็เจสซี่หวง NVIDIA ถึงบอกยิ่งบล็อกจีนเท่าไหร่จีนก็จะเติบโต เพราะไหลกลับไปจีน มีนักวิเคราะห์ software house มักแวร์เฮาส์มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์มากกว่าอเมริกานะครับ นี่คือภาพมอนิเตอร์ทั้งหมด ฉะนั้นไม่เก็บหุ้นเหล่านี้เข้าสต็อกอยู่ใน portfolio ได้ยังไงนะครับ ตัดสินใจเอาเองนะครับ นี่คือสิ่งที่ผมรวบรวมให้ ยังไงซะ consolidate เพื่อจะจำขึ้นในครึ่งปีหลังโอกาสที่จะ overweight จาก underweight เป็น neutral และ overweight เกิดขึ้นใน emerging market รวมทั้งตลาดหุ้นไทยด้วยเป็น opportunity ทั้งนั้นนะครับที่จะทะลุพันสองได้แน่นอนในครึ่งปีหลัง มั่นคงไปทดสอบ พันสามร้อย ถึง พันสามร้อยยี่สิบ จุด high เดิมอยู่ที่ตรงนั้นที่จะเป็น benchmark ที่จะจำขึ้น เลือกกันตัดสินใจลงทุนเอาเองนะครับ ถ้ากดไลค์กดแชร์ติดตามผมต่อไป Subscribe นะครับ ขอบคุณมากครับ